โอ๊ยมา ทำอะไรคะ
ก็ทำให้นัดกินไง หมูย่าง
โอ้ย หมูย่างเหรอ โอ้โหอุ๊ยร้อนๆเลยนะเหล็กแบบดีดๆเลยค่ะ
เรื่องราวเช้านี้หมูย่างค่ะ
โอ้ย ต้องเตาถ่านด้วยนี่ว้าวหายมากคุณมัมเช้าเช้าๆจะฉี่ย่างหน้าบ้านค่ะ
เปลี่ยน feel ต้องเตาถ่านเท่านั้น
ที่รักเอาไงดิ เริ่มสุกแล้วค่ะตอนนี้แบบ
เริ่มสุกแล้วเนี่ย
ติดเกรียมนิดนึงอันเนี้ยแหละของเด็ดค่ะคุณมัม
หอม
แกงส้มจ้า
มีอีก
วู้หม้อเบลเลอร์เลย
กุ้ง กุ้งตัวใหญ่นะ
อืมเสิร์ฟอีกแล้ว
เปรี้ยวปากเลยอ่ะ
เสิร์ฟร้านเขยอีกแล้ว อืม
แกงส้มแบบกรุงเทพก็คือแบบผักล้วนๆเหมือนคล้ายๆกับจับฉ่ายมากเนาะคล้ายๆเนาะแกงส้มใต้ไม่มีอะไรเลย
แกงส้มใต้มันมีบะละกอ
ใช
แล้วค่นใต้กินแกงส้มกรุงเทพจะเป็นยังไงมาดูกัน
โอเคมาอู่ยก
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
ไม่เอาแล้ว
ไป
ร้อน
อร่อยไหมอ๋อ ยังไม่ได้กิน อ๋อ ยังไม่ได้กินอู้เป็นไง รสชาติ
หน้ามาลุ้นมากเลยอ่ะ
เปรี้ยวนำหอมเค็ม นัวพอดี แต่ไม่เผ็ดโดด
แล้วใช่ไหม
เนี่ย
แต่ผักนิ่มแล้วใช่ไหม
โอ้โห
ผักนิ่มอร่อยโอ้ยโอ้ย้
ของหนูมาแล วนี่ สลัดผักนี้นะฮะ แล้วก็หมูย่างมาแล้วค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ
สันคอหมูย่างจ้า
คือบอกคุณแม่ว่าอยากกินแบบข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอ๊ะ แล้วข้าวเหนียวล่ะ
เดี๋ยวไปเอามา
ไปทวงก่อน
มาข้าวเหนียวเลยจ้า
โห นี่ แล้วข้าวเหนียวนี้หุงในหม้อได้เลยค่ะ
ใช่ มันสะดวกไง
เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมากนี่ยี่ห้อนี้ข้าวเหนียวคิวไรซ์นะคะ
เลยชอบมาก นี่ สะดวกสบายมาก
หุงใหม่ ๆก็สวยมากแบบนี้เลยจ้าดาและนี่คือเรื่องราวเช้านี้นะคะ
ใช่
มีข้าวเหนียว หมูย่าง ไข่คนผักแล้วก็โอ้โหย
อันนี้จิ้มอะไรอ่ะ
ยังไม่จบ
โอ้ย
อันนี้จิ้มอะไรคะ
มามะพร้าวนี่
หัวปลา
มะเขือเทศและผลไม้นะคะ
นี่ ผลไม้
โอ้โหผลไม้สีทองนะคะ จานนี้ แตกๆค่ะคุณแม่ มีอีกเหรอ
ล้นๆจ้า
นี่แหละค่ะ ขอชิมหน่อยแกแล้วดูหมู ชิ้นแบบท่วมๆอืม
ก็อยู่ในหม้อหอมไหม
อือหือคำใหญ่เกินกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอาหารเช้านี้
จบได้ไงยังมีอีกจ้า นี่
โอ้โห
ขาวขาวสวยมากดูสิ
อืม จึ้งมาก
ขาวมาก
อันนี้ที่แม่ซื้อจากตลาด
เฮ้ย แมน มาได้ไง
ได้กลิ่นหมูย่างครับ ได้ยินตั้งแต่
โอ้ได้กินลอยไปถึงนู่นเลยนะ
เซ็นเสร็จแล้วไม่ยอมกลับมาขอกินด้วย
อ่ะเอาไปกินนะ
อืม
ร้อนๆ
แม่แล้วแม่เอาแกงส้มเหรอ
จุกๆน้องแมน
นะ
ครับ
ช่ำๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ